Daddy ARM's Toy.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการ Daddy Arm Toy นะครับ จะเปลี่ยนแนวนิดนึง โดยวันนี้เองเนี่ยมาแปลแล้วก็สรุปใจความสำคัญนะครับ จากช่อง Sport Card Investor โดย Geoff Wilson นะครับ ซึ่งใน episode นี้เนี่ยเป็น episode Sport Card Investor หนึ่งร้อยเอ็ด และ Geoff Wilson นี่เป็นใครนะ Geoff Wilson เนี่ยจริงๆเขาทำหลาย ๆ อย่างมากนะครับ แต่ที่แน่ ๆ ก็คือเขาเป็นนักลงทุนใน Sport Card รวมทั้งเป็น Collector ด้วย และยังเป็น Founder ของแพลตฟอร์ม Sport Card Investor ด้วยนะครับ โดยเนื้อหาหลักๆใน episode นี้นะครับ จะเหมาะกับคนที่เพิ่งเริ่มลงทุนใน sport card หรือคนที่คิดกำลังจะเริ่มนะครับ ซึ่งบางคนก็จะมีคำถามในหัวเนี่ยหลาย ๆ อย่างมากเลย ซึ่งเจฟเนี่ยก็ list ออกมาได้ประมาณ เจ็ด อย่างนะครับเดี๋ยวเราไปดูใน detail กันดีกว่าว่าแต่ละอย่างเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ เริ่มข้อแรกเลยนะครับ ถ้าเราจะลงทุนใน sport card เนี่ยเราควรลงทุนในการ์ดยี่ห้ออะไร ก่อนอื่นเลยต้องเข้าใจว่ากีฬาแต่ละประเภทเนี่ยมีบริษัทที่ได้ exclusive licence ก็หมายความว่าสามารถที่จะใช้โลโก้ของทีมเข้ามาใช้ในการผลิตการ์ดได้ ซึ่งในปัจจุบันถ้าเบสบอลจะเป็น Topps บาสเกตบอลกับฟุตบอล นี่คือฟุตบอลนี่คืออเมริกันฟุตบอลนะครับ จะเป็น Panini ฮอกกี้ก็คือ Upper Deck ส่วน soccer เนี่ยฮะคือ Panini แล้วก็ Topps นะครับสำหรับบริษัทอื่นที่ไม่ได้ exclusive license เนี่ยก็สามารถที่จะผลิตการ์ดได้เหมือนกัน แต่ว่าไม่มีสิทธิ์ที่จะใช้โลโก้ของทีมมาใส่ในเสื้อของนักกีฬาได้ อย่าง Upper Deck ที่ผลิตกล่อง Goodwin Champions ได้เห็นว่าเสื้อเนี่ยไม่มีโลโก้ของทีมอยู่เลย ซึ่งในแต่ละบริษัทเนี่ยนะครับก็จะมีแบรนด์ย่อยๆเนี่ยเป็น สิบ เลยเจฟเนี่ยก็จะบอกว่าเราต้องเลือกที่เป็น key brand ที่เป็นที่ยอดนิยมนะฮะที่มีเบสบอลฟุตบอลฮอกกี้อะไรเงี้ยตามนี้เลย แต่ว่าผมจะเน้นเฉพาะตัวที่เป็นบาสเกตบอล Prizm เอ็น ที นะครับอันนี้มาแรก ๆ เลย ที่ตามมาก็คือเป็นพวก Contender Optic แล้วก็เป็นพวก Immaculate ข้อที่ สอง นะครับ เราควรที่จะซื้อการ์ดแบบไหน ซึ่งเจฟบอกว่าเราควรโฟกัสที่การ์ด rookie หรือการ์ดที่เป็น RC เพราะว่าต่อให้นักกีฬาเนี่ยเล่นเล่นเป็น สิบ สิบ ปีตลอดอายุของเขาเนี่ย แต่ว่า rookie card เนี่ยมีแค่ปีเดียวเท่านั้นเอง แล้วก็ให้โฟกัสที่ใบ run หรือว่าเป็น serial card ซึ่งมันจะมีมูลค่ามากกว่า base card อยู่แล้ว และโดยปกติแล้วเนี่ยใบที่ run ต่ำแล้วมีการผลิตออกมาน้อยเนี่ยยิ่งมีมูลค่ามากกว่า แต่ก็ไม่เสมอไป อย่าง base card เนี่ยแน่นอนราคาถูกที่สุดอยู่แล้ว ทับ หนึ่งเจ็ดห้า เนี่ย อันนี้เป็น Fast Break Prizm นะครับ แต่สังเกตว่าราคาเนี่ยถูกกว่าที่เป็น Blue Prizm ซึ่งเป็นทับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า อีก เพราะงั้นเนี่ยอย่างที่บอกไอ้ run ต่ำเนี่ยอาจจะไม่ได้แพงเสมอไป แต่ว่าให้ดูความนิยมของใบนั้นๆด้วย อย่างที่เป็น Blue Prizm เนี่ยเรียกว่า True Color ก็จะแพงมากกว่าที่เป็นพวก Fast Break และอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับก็คือการที่เป็น RPA ของ National Treasure หรือว่า เอ็น ที นะครับเราจะเห็นว่าการ์ด เอ็น ที เนี่ยที่เป็นแนวตั้งที่ทับ เก้าสิบเก้า เนี่ยอันนี้เนี่ยมูลค่าจะสูงมากเมื่อเทียบกับการ์ดที่เป็นแนวนอน ดูจากตัวอย่างที่ผมเอามาให้นะครับจอแดนพูทับ เก้าสิบเก้า แนวตั้งเนี่ยราคาขายอยู่ที่ หมื่น กว่าเหรียญ นะครับ แต่ว่าแนวนอนทับ สี่สิบเก้า ทับน้อยกว่าอีกนะครับ แต่ว่าขายแค่ สองพันห้าร้อย แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นการดูราคาของการ์ดที่เหมาะสมควรที่จะดูจาก historical price หรือว่าราคาย้อนหลัง ซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดในข้อถัดๆไป และการ์ดอีกประเภทหนึ่งนะครับ ที่นักลงทุนต้องสนใจเลยก็คือการ์ดที่เรียกว่า อาร์ พี เอ หรือว่า Rookie Patch Auto เป็นการ์ดที่จะมีชิ้นส่วนจะเป็นเสื้อหรือบางทีอาจจะเป็นรองเท้าก็มีนะครับ มาแปะในการ์ดแล้วก็มีลายเซ็นของนักกีฬาด้วย ซึ่งสำคัญเลยคือขนาดเนี่ยต้องมีความเหมาะสมนะครับ ไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไป และยิ่งจำนวนสีมากก็ยิ่งมีมูลค่ามาก ถ้ามีตัวหนังสือมาด้วยเนี่ยนะครับยิ่งมีมูลค่ามากจากตัวอย่างที่ผมเอามาให้ดูนะครับ เป็น อาร์ พี เอ ของ Trae Young ข้างบนเนี่ยอันนี้คือ one color อ่าตรงกลางนี่คือ two color แล้วก็ข้างล่างสุดเนี่ยนี่คือ three color นะครับ แล้วก็ทางด้านซ้ายเนี่ยอันเนี้ยมีตัวหนังสือของด้วย อันนี้แน่นอนราคาก็จะสูงมากเลยนะครับ และสำหรับการ์ดลายเซ็นเจฟก็บอกว่าให้เลือกการ์ดที่เป็นเซ็นแบบ on card คือนักกีฬาจับการ์ดใบนั้นเนี่ยแล้วก็เซ็นลงไปบนการ์ดจริงๆ ซึ่งมันก็จะมีมูลค่ามากกว่าเซ็นบนสติกเกอร์ คือเซ็นบนสติกเกอร์เอาสติกเกอร์เนี่ยมาแปะอีกทีหนึ่ง ข้อที่สามนะครับ แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าการ์ดที่เราจะซื้อเนี่ยมัน overprice หรือเปล่า key เลยคือต้องดูที่ราคาย้อนหลังหรือว่า historical price ถามว่าดูยังไง ง่ายๆเลย สาม แบบนะครับ แบบแรกคือให้ดูราคาย้อนหลังจากใน eBay นะครับ ซึ่งปกติแล้วใน eBay เนี่ยนะครับเราไปดูที่ last sold ซึ่งจะเป็นข้อมูลของราคาย้อนหลัง สาม เดือน ทำง่ายๆเลยก็คือเราเข้าไปที่ eBay แล้วก็ไป search หาการ์ดที่เราต้องการที่จะดูนะครับเราทางด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ go down ไปข้างล่างๆเลย เราก็ไปติ๊กเลยนะครับ sold item หรือว่า complete item เราก็จะเห็นอ่ามันก็จะมีราคาขึ้นมาละ อย่างลูก้าดอนชิก Silver Prism เนี่ย สองพันยี่สิบห้า เหรียญ สองพันยี่สิบห้า เหรียญ แต่สังเกตได้ว่าอันข้างล่างเนี่ยเป็นเครื่องหมายขีด เครื่องหมายขีดแสดงว่ารายการนี้เป็นการซื้อแบบ buy it now ไม่ได้เป็นการซื้อแบบประมูล เอ้ย buy it นั้นเราจะดูราคายังไง เดี๋ยวเราจะบอกให้นะครับ แบบที่ สอง คือเข้าไปเช็คราคาที่เว็บของ พี ดับเบิลยู ซี ซี โดย พี ดับเบิลยู ซี ซี จะมี tool หนึ่งเรียกว่า Market Price Research Tool ซึ่งข้อเสียของ eBay ก็คือมันจะย้อนหลังได้แค่ สาม เดือนนะครับ แต่ว่าในตัว tool อันนี้สามารถดูมูลค่าย้อนหลังของราคาได้ถึง สิบ ปี และเราสามารถเข้าไปใช้ได้แบบฟรีๆเลย เราแค่ไป register นะครับ แบบที่เป็น free account ก็สามารถใช้ได้แล้วนะครับ และแบบที่ สาม คือใช้ service ของ cardsnoop dot com อย่างที่บอกตั้งแต่แรกใน eBay เนี่ยเราจะรู้เฉพาะราคาที่จบไปจากการประมูล แต่ราคาที่ buy it now เนี่ยเราจะไม่ทราบ แต่ว่าถ้าเรามา search ใน cardsnoop dot com เราจะสามารถเห็นได้เลยว่าราคาที่ bid ไปเท่าไหร่ แล้วราคาที่ buy it now อย่างเช่นอันกลาง offer accept สองพันสองร้อยยี่สิบสอง ยู เอส ดอลลาร์ อันนี้ก็คือสิ่งที่เราไม่สามารถเห็นได้ใน eBay ที่เป็น buy it now นะครับข้อที่ สี่ บางคนไม่อยากจะซื้อเป็นการ์ดแต่อยากจะซื้อเป็นกล่อง แล้วกล่องแบบไหนที่เราควรจะซื้อ นี่ต้องบอกก่อนเลยว่าในกล่อง Hobby Box จะเป็นกล่องที่มีราคาแพงที่สุด แต่ว่าจะได้การ์ดที่มีฮิตที่ค่อนข้างที่จะมีราคาสูง กล่องที่เป็นพวก Retail หรือเป็น Blaster Box hit ก็จะมูลค่าต่ำลงมาแต่ซึ่งกล่องก็จะถูกกว่าด้วย ซึ่งก็จะมีขายทั่วไปเลยเนี่ยตามห้างในอเมริกาอย่างเช่นใน Walmart และ Target เออน่าสนใจก็คือ Geoff Wilson เนี่ยเขาบอกว่าจากการวิเคราะห์การ์ดบาสเกตบอลในปีที่ผ่านมา การซื้อไอ้ Blaster Box หลาย ๆ กล่องด้วยมูลค่าเงินที่เท่ากันกับการซื้อ Hobby Box หนึ่ง กล่องด้วยการซื้อตัว Blaster Box คุ้มกว่านะครับ เออ อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ และข้อควรระวังนะครับ คืออย่าซื้อเป็นซองแบบแบ่งขาย เจฟบอกว่าในซองที่เป็นชิ้นที่มันมีพวกลายเซ็นหรือมีพวกชิ้นที่เป็น patch ซองจะหนักกว่าปกติ ซึ่งเขาก็จะมานั่งชั่งน้ำหนักดูว่าเอ้ยอันไหนที่มีฮิตเขาก็จะดึงไปก่อน ถ้าจะซื้อจริงให้ซื้อไปที่เป็น seal box แบบรูปข้างล่าง และถ้าถามว่าถ้าจะซื้อกล่องมาแกะเอง ถือว่าเป็นการลงทุนไหม ก็ต้องบอกว่าไม่นะครับ เพราะว่าเหมือนเป็นเพื่อความสนุกความตื่นเต้นเฉยๆ แต่ว่าก็มีที่เราซื้อกล่องที่เป็น seal box ครับมาเก็บเพื่อการลงทุน แต่ว่าเราก็ต้องไปลุ้นว่ากล่องที่เราเก็บเนี่ยเป็นปีของ rookie ที่มี performance ที่ดีหรือเปล่า หรือว่าเป็นซูเปอร์สตาร์หรือเปล่า อย่างเช่น ในกรณีของจอแดนที่ใบ rookie ในปี หนึ่งเก้าแปดหก ราคาแพงมาก ถ้าไปดูกล่องเป็น seal box ผมเห็นแค่อันเดียวใน eBay นั่นเอง ตั้งราคาไว้ที่ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน เหรียญ อย่าว่าอย่างนั้นเลยนะครับ แค่ซองที่ยังไม่ได้แกะแต่ได้ พี เอส เอ เก้า นะครับ ก็ขายไปแล้วในราคา สี่พันห้าร้อยห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ ในหนึ่งกล่องเนี่ยมีอยู่ สามสิบหก ซอง คูณเข้าไปนี่ก็ราคาเอาเรื่องเหมือนกันนะครับข้อ หก และเราจะซื้อการ์ดหรือว่ากล่องจากไหนดี ข้อแรกเลยง่ายสุดเลย eBay ก็มีข้อควรระวังพวก shill bidding shill bidding ก็คือการที่เจ้าของการ์ดมาใช้ account อื่นแล้วก็มาปั่นราคาให้เราซื้อราคาที่มัน overprice นี่เองแล้วเราจะไปป้องกันการเกิด shill bidding ได้ยังไง เจฟก็บอกว่าให้เราไปประมูลในนาทีสุดท้ายเลยใกล้ๆที่จะปิดเลย หรือว่าถ้าเราไม่อยากไปนั่งกดในนาทีสุดท้ายเอง เราก็ไปใช้ service bid snipping ได้ ซึ่งถ้าเราไป search ใน Google เราจะเห็นหลายเว็บเลยที่มี service ที่เป็น bid snipping ของ eBay เลย แต่จริงๆแล้วใน eBay เองก็มีระบบ Automatic Bidding เหมือนกัน โดยที่เราจะใส่ Max Bidding ไว้ แล้วระบบเองก็จะไล่ราคาเอง มันก็จะไปจบที่ราคาที่ไม่เกิน Max Bid ที่เราตั้งไว้ อันนี้ก็เป็นอีกอันนึงที่เราใช้ของ eBay เองได้เลยนะครับ ข้อที่ สอง ก็คือการไป card show อันนี้จัดเองในอเมริกาก็จะมีหลากหลายอีเวนต์มาก แต่ว่าคงจะยากสำหรับบ้านเรานะครับ อันนี้ก็ข้ามไป อันที่ สาม คือการเปิด card breaker ก็เหมือนคนที่ขายสปอร์ตแล้วเราก็ไปแชร์กันนะครับในการเปิดกล่อง เราไม่จำเป็นต้องต้องซื้อกล่องมาเปิดคนเดียว แต่เราไปแชร์กับเพื่อนๆกัน เพื่อจะมาเปิดกล่องแล้วก็มาลุ้นกันได้นะครับ ตอนนี้ในเมืองไทยเองก็มี card breaker อยู่หลายที่เลย เราก็สามารถไปเลือกซื้อเลือกอุดหนุนกันได้ แล้วข้อที่ เจ็ด ข้อสุดท้ายนะครับ การเอาการ์ดมาเกรดสำคัญไหม ซึ่งอันนี้เนี่ยเจฟย้ำมากเลยครับว่ามันสำคัญมากๆสำหรับการที่จะลงทุนในการ์ด ยิ่งเฉพาะเดี๋ยวนี้เราซื้อออนไลน์มากการเกรดการ์ดยิ่งสำคัญนะครับ โดยที่บริษัทหลักๆสำหรับการเกรดการ์ดมี สอง เจ้า เจ้าแรกก็คือ พี เอส เอ โดยที่ให้เกรดตั้งแต่ หนึ่ง ถึง สิบ เจฟเนี่ยย้ำเลยนะครับว่าสำหรับ Modern Card ต้องเป็น พี เอส เอ สิบ ที่เราจะซื้อ เขาบอกว่า พี เอส เอ เก้า เนี่ย ราคาจะต่างกับ พี เอส เอ สิบ มาก ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย พี เอส เอ เเก้า กับใบ raw ราคาจะไม่ค่อยต่างกันเยอะนะครับ ซึ่งเอาจริงเนี่ยผมก็ไม่ค่อยเชื่อนะอันนี้ผมก็ลองไป search หาดู อย่างตัวอย่างเนี่ยลูก้าดอนชิก Silver Prism พี เอส เอ สิบเนี่ยขายอยู่ที่ประมาณ สองพัน เหรียญ พี เอส เอ เก้า เนี่ยขายอยู่ ห้าร้อยเก้าสิบ เหรียญ ต่างกันประมาณเกือบ สี่ เท่า แต่ไปดูการ์ด raw ขายอยู่ที่ หกร้อยหกสิบ แพงกว่า พี เอส เอ เก้า อีกนะ จริงเนี่ยราคาอาจจะเรียกว่าก็ราคาประมาณใกล้ๆกันนะ ห้าร้อยเก้าสิบ กับ หกร้อยหกสิบ เนี่ย เออ ก็เป็นจริงอย่างที่เขาบอกนะครับ แต่ยกเว้นการ์ดเก่าอายุมากกว่า ยี่สิบ ปี พี เอส เอ เก้า ก็ยังมีมูลค่ามากกว่าใบ raw อยู่ บริษัทที่ สองสำหรับส่งการ์ดเกรดก็คือ Beckett หรือว่า บี จี เอส ซึ่ง บี จี เอส เนี่ยจะต่างจาก พี เอส เอ คือ บี จี เอส เนี่ยจะมีการให้ sub grade คือระบุเลยว่า Edge Corner Surface แล้วก็ Centering มีคะแนนเท่าไหร่ การที่มี sub grade ทำให้มันมี สิบสอง level สิบ Black Label นี่คือ all สิบ ทุกอันได้ สิบ หมด ซึ่งราคาก็จะสูงมาก ๆ แล้วก็หายากมาก ๆ ด้วย รองลงมาก็คือ บี จี เอส สิบ Pristine ก็คือ average เนี่ยประมาณ สิบ แต่มีบาง item ที่ไม่ได้เต็ม สิบ ซึ่งการที่ บี จี เอส มี สิบสอง level ทำให้ บี จี เอส เก้าจุดห้า เนี่ยมันถูกด้อยค่าลง เพราะว่าจริงๆแล้ว บี จี เอส เก้าจุดห้า ก็เป็น Gem Mint พี เอส เอ สิบ ก็เป็น Gem Mint เหมือนกัน ซึ่งมันควรอยู่ระดับเดียวกัน แต่ว่าราคาจริงๆแล้วเนี่ย บี จี เอส เก้าจุดห้า จะต่ำกว่า พี เอส เอ สิบ อยู่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราเอาราคาทั้งหมดมาเรียงระดับกันเนี่ย มันจะมีความซับซ้อนนิดนึง ในตัวอย่างผมเอาการ์ด rookie ของ Zion Williamson ที่เป็น base card มาให้ดู ซึ่งผมไม่สามารถหาที่เป็น บี จี เอส สิบ Black Label ได้เพราะมันหายากมากนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น บี จี เอส สิบ Pristine จะขายอยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบห้า เหรียญ บี จี เอส เก้าจุดห้า อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เหรียญ ซึ่งจะถูกกว่า พี เอส เอ สิบ ซึ่งขายอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า พี เอส เอ เก้า จะห่างกับ พี เอส เอ สิบ เนี่ยเยอะเหมือนกันเกินครึ่งที่ เจ็ดสิบสอง เหรียญ แล้วถ้าเทียบกับใบ raw อยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด เหรียญ พี เอส เอ เก้า กับใบ raw ก็ราคาก็ไม่ได้ต่างกันมากอย่างที่ผมเคยพูดไว้แล้ว เจฟบอกว่าถ้าลงทุนเนี่ยควรซื้อที่ไม่ต่ำกว่า พี เอส เอ สิบ หรือว่า บี จี เอส เก้าจุดห้า นะครับ แล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Sport Card หนึ่งศูนย์หนึ่ง โดย Geoff Wilson นะครับ ซึ่งถ้าใครอยากจะฟังตัวเต็มเนี่ย ก็ไปตามที่ YouTube เขาได้ ซึ่งเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ให้ที่ description แล้วก็ถ้าใครชอบความรู้ดีๆ อย่างนี้ ผมจะมาสรุปให้ฟังอีก แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง Daddy Arm Toy ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ